โรงแรมเขาก็ให้เข้าใช่ครับใช่ครับ
เขาให้เข้าได้ด้วย นี่น่าอ้อนจริงๆนะคะเขาติดบอกว่าน้องก้าวมากถ้าพออย่างนี้ถามปุ๊บปั๊บว่าพาไปที่โรงละครถ่ายละครด้วยอะไรต่างๆรู้อยู่แล้วว่าปัญหาของน้องหมาเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เขาไปเจออะไรเยอะๆเจอดินเจอหญ้า
ครับ ใช่ใช่ ครับ
เจอคนเยอะๆมันจะมีปัญหาเรื่องแบบว่าโรคต่างๆตามมาใช่กลัวบ้างไหมคะเรื่องแบบนี้
เห็บหมัดครับ ก็เรา ก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องดูแลดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่ทั่วไปอะครับอย่างเขาวิ่งเล่นในสนามหญ้าสนามอะไรมันก็มีโอกาสที่จะติดได้เรื่องพวกนี้เราก็ปรึกษาแพทย์นะครับ
อ่า อ่า ค่ะ
เราก็จะพยายามพาเขาไป
อืมอืม
หาคุณหมอประจำอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็แนะนำครับว่าแบบเราก็จะต้องดูแลรักษาความสะอาดอย่างแรกที่สำคัญแล้วก็ถ้ามันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างที่เรา
ค่ะ อืมอืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผลิตภัณฑ์อะไรเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ใช่ ใช่ ก็บอกอันนี้ก็คือบอกตรงเลยเพราะว่าผมก็มีโอกาสได้ทดลองใช้แล้วมันก็
เออ จ้ะ ค่ะ
ช่วยได้ค่อนข้างมากเลยครับก็คือปัญหาเห็บหมัดเนี่ยมันไม่มีเลยผม
ก็ เป็นการ
ครับ
หยดหลังนะคะก็คือตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองกับคอนโทรลไลน์นะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่ เป็นคอนโทรลไลน์กล่องใช้กล่องสีเหลืองครับ
ใช่ อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
สีเหลืองก็กล่องนี้สิใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สีเหลืองเขาต้องเป็นแบบว่าน้องหมาน้ำหนักตัวประมาณ2-10 กิโลอย่างนี้ตัวก๋วยจั๊บใจเป็นพันเล็กเลยทีเดียวนะแต่ถามอย่างนี้พอพูดปุ๊บรู้
ใช่เป็นพันธุ์สำหรับพันธุ์เล็ก ใช่
product ขนาดนี้ว่าแสดงว่าต้องเป็นคนหยดหลังน้องหมาเอง
ใช่ว่า
ใช้งานง่ายไหม
ใช้ง่ายครับใช้ง่ายเราก็แค่หยดเราก็แค่แกะกล่องมาแล้วก็เป็นที่หยดหยดใส่หลัง
ค่ะ อ่าอ่า หยดเลยทำได้ด้วยตัวเองด้วย
แค่ ใช่เดือนเดือนละครั้งนะครับเราก็หยดไปถ้าเกิดว่าเออเราถ้าก่อนหน้านั้นมีเรื่องของปัญหาเห็บหมัดเนี้ยก็หยดไปเนี่ยคือเราสังเกตเห็นได้เลยว่าแบบมันจะไม่มีเลยครับไม่มีเลยใช่ใช่
อืม เออ มันจะไม่มีเลยใช่ไม่น่า
ก็ ดีมากๆครับ
ถึงเลี้ยงแต่สีขาวสีน้ำตาลนะเป็นสีที่แบบว่าอย่างเงี้ยจะเห็นเห็บหมัดง่ายมากแต่ตอนนี้เนี่ยแอบดู
อ่า
ก๋วยจั๊บเนี่ยนะไม่มีเลยขนหนาแน่นมาก
ไม่มีครับไม่มีครับ
และที่บ้านมีไหมคะพอหลายๆคนบอกว่าอย่างเงี้ยหมาไม่มีแล้วที่บอกที่บ้านพอหยดเข้าไปปั๊บ
ฮะหมายถึง
ตัวเห็บตัวหมัดอะค่ะ
อ่า ก็เราก็พยายามที่จะแบบดูแลนะครับเพื่อถ้าเกิดเรา
อืม
มีใครที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้เขาใช้ใช่
ค่ะ แนะนำให้ด้วยในหมู่บ้านนี่ก็เลยบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์คอนโทรลไลน์กันเกือบทุกบ้านไปเลยทีเดียว
ถ้า ใช่ แล้วถ้ารักตัวไหนเราก็หยดตัวนั้นเลย
เอทั้งสามตัวหยดคอนโทรลไลน์หมดเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ดูแลได้ง่ายๆนอกเหนือจากนั้นก็มีการพาไปพบแพทย์อยู่บ่อยๆด้วยนะคะให้เขาเนี่ยดูแลในเรื่องของสุขภาพน้องหมาด้วยนั่นเองอ่ะวันนี้ค่ะนะคะไหนๆมาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราแบบว่าอยากให้น้องก้าวเนี่ยบอกนิดนึงว่าสำหรับคนไหนที่อยากเลี้ยงหมาเขาจะต้องแบบเริ่มต้นยังไงบ้างดูแลยังไงบ้างให้แบบว่าเหมือนน้องก๋วยจั๊บแบบนี้ดูดินั่งอยู่นิ่งมากนะ
ไม่มีปัญหาเลย ใช่ครับใช่
ดูสิ
เพิ่งเข้าวงการครับเพิ่งเข้าวงการ
เหรอคะ
อัน
เอาอีกตัวหนึ่งมาโชว์ได้ไหม
เอ
<laughs> น่ารักมากอ่ะตัวนั้น
อ จะได้ยิ้มยิ้มเยอะหน่อย
อันนั้นชื่ออะไรนะคะ
นี่เส้นเล็กครับเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กโอ้อยากออกงานอยากออกงานทำไมไม่ให้ฉัน
จริงอยู่บ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งแต่ว่าชื่อมันทะลึ่งนิดนึงครับ
อะไรล่ะ
แต่อย่าเลยครับ ครับผม
<laughs> พี่เป็นคนที่พอพูดปั๊บแล้วพี่อยากรู้มากเลยอ่ะเออนะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ ออกไมค์จะดูแบบจะดูทะลึ่งหน่อย
<laughs> อ่ะ อย่างนี้แบบว่าหลายๆคนที่มาในงาน Pet Expo เนี่ยพี่เชื่อว่าเขาแบบเป็นคนรักหมารักแมวแน่นอนเนาะอยากให้แนะนำนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเลี้ยงน้องหมาเราจะต้องดูแลเขายังไงใส่ใจยังไงบ้าง
ก็เราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือ เราก็เล่นกับเขามีเวลาเราก็เล่นกับเขาเพราะว่าคือสุนัขเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนนะฮะถ้าเกิดเราไม่เล่นเราไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาบ้างเงี้ยก็จะ
อืมค่ะ
เหงาเหงาจะเฉาเฉาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลสภาพจิตใจก็เรื่องหนึ่งครับแล้วก็
อ่า อ๋อ
ที่สำคัญก็คือความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
พาไปอาบน้ำหรือว่าดูแลเรื่องของเห็บหมัดเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็
อ่า ใช่
อยากจะบอกว่าให้ลองใส่ใจกัน
นิดน
มากๆอะไรเงี้ยคึรับผม
งอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาก็อยู่กับเราตลอดเวลาด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่แล้วเขาจะได้อยู่กับเรานานๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่มีการดูแลเพราะว่าตัวเห็บตัวหมัดปรสิตเนี่ยนะถ้าเกิดบอกว่าคนไหนรู้จักดีมันอันตรายมากตัวมันเล็กนะคะแต่ว่าสามารถดู